ถ่ายเป็นวิดีโอไว้เนาะ
เล่นทีนี่
สนิมใช่ไหม
เต็มมือเลยจ้ะ
เอออันเนี้ย เขย่าเขย่า
อันนี้โตอยู่จ้ะ
โออยู่ใช่ไหม
พวกนี้ทาสีอะไรจ้ะ
เป็นสนิมพวกนี้เล่นไม่ได้อยู่แล้วฟังนะ
ค่ะ ซื้อใหม่อ่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนแต่ถังได้ป่ะเอาถังมา
เขาทำกันยังไงอาจารย์
ไม่เปลี่ยนแต่ถังแล้วมาทาสี
ต้องเตรียมดินด้วยอาจารย์
ดินอะไร
ดินเปล่านี่
ทำอะไร
ว่าจะให้มันคงที่อาจารย์ตั้งเวลา
ใช้ปูน ใช้ปูนได้ไหม
เราปูตัวหนอนนะเราปูตัวหนอน
ตัวหนอน ตัวหนอนเป็นยังไง
ที่พื้นเราปูตัวหนอนพื้นตัวหนอนน่ะนึกออกใช่ไหม ไอ้ฟังนึกออกไหม
ไม่รู้จัก
แบบไหน
ปูตัวหนอนที่มันเป็นอิฐอ่ะ
เป็นล็อกล็อกล็อกเหรอ
บล็อกแล้วก็มันเป็นล็อกมันเหมือน
อ๋อที่เหมือนจิ๊กซอว์ไหม
มันถนนเออใช่ตรงนั้นแหละ
เหมือนจิ๊กซอว์ใช่ไหม
จิ๊กซอว์นั่นแหละ
ปูตัว
ปูตัวหนอนเออปูตัวหนอน
ต้องลงปูนด้วยสิ
ทีนี้พอปูตัวหนอนปั๊บต้องเอาดินอีกไหมไม่ต้องเลยใช่ไหม แต่ตัวหนอนนั้นคือซ้อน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 